ครับอยู่ในเกม Roblox จักรยานนรกเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู ความแหลกขั้นสูง กูต้องผ่านโว้ยเหี้ย
ก็คือเรารู้แล้วว่าโซฟานั่นระเบิด
คุย
มันก็ดีที่มีเพื่อนที่ชื่นชอบเรื่องเดียวกับที่คุณชื่นชอบนะคะ แต่แน่ใจเหรอว่านั่นคือเพื่อนแบบที่คุณต้องการจริงๆ
หมายความว่ายังไงลูกรัก
ที่เขาทำก็แค่ระเบิดของ
สกิดดีถ้าหนูเป็นเพื่อนเขาแต่ครั้งนี้หนูเห็นด้วยกับบลอสซัมเขา
เราก็แค่ไม่อยากให้คุณเข้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียนั่นคืออะไรอะ
สาวๆฉันขอบคุณที่พวกเธอเป็นห่วง
เอกาพุงคาอิสามไลดามาลาเอกาพุโล อิสามไล มาลาอิสาพุโลอิตาสลาสิสาวิสลายวิสลายวิสลายโอ้ เวลาก็จะหมดอิชิพาย เอกาพุโล อิสามไล เมื่อไรเอกาพุโล เบรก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  เบรก เหี้ยอะไร เอกาพุโล อิสามไลทามาลาเอกาพุโล อิสามไล เมื่อไรอีตาบุย ไม่ว่าสักทีไอ้เหี้ย เออ น้ำมาเหี้ย น้ำมาเหี้ย เอกาพุโลกูจูตรงนั้นไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย อย่างนี้ ถ้าผมไม่มี skin จักรยานผมก็จะไม่มีแรง ไป เอกาพุโลเหี้ยเอ้ยเมื่อกี้กูไม่ผ่านแล้วกูจะมาเจออีเหี้ยเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย อีกาพุโล อีสามไลทา ว้าวว้าวว้าว ทำไม เดี๋ยวมันก็จะมีพวกเว้ยเป็นคุณปัญญาอ่อนเจือเสือกคุยเลยอะ โอ้ย โอ้ยอาปัตตกา อา
ก็คือพวกดิกเกอร์บอยกับฉันทดลองกันเพลินไปสักหน่อยแล้วก็มันชักจะเลอะเทอะกันไปนิด
ไปเถอะสาวๆ ไปปกป้องทาวน์สวิลกัน
ฉันทำอะไรไป
ทุกๆอย่างตรงตามแผนที่วางไว้
แผนเหรอ หมายความว่ายังไง
โอ้ยเหี้ยสีฟ้าก็เนี่ยที่ผ่านเลี้ย
ไหน ปีศาจที่ช่วยทำลายลูกสาวฉัน
เปลี่ยน map เปลี่ยน map ไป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 อีสัตว์
เปล่าเราจะก่อสร้างปราสาทขึ้นมาเพื่อกันลูกของนายออกไป เราจะได้ขโมยแลบของนาย
ขโมยแลบของฉัน
เปลี่ยน map เปลี่ยน map
ใช่ ทำรายการทีวีวิทยาศาสตร์ที่ระเบิดทิ้งตลอดเวลามันมีรายจ่ายเยอะมาก เราไม่มีแลบให้ใช้มานานแล้ว
แต่งตัวกัน
และเมื่อเราพังไปแลบหนึ่งเราจะขโมยอีกที่หนึ่งมาใช้ไง แล้ววันนี้เราจะขโมยของนาย
ตุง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 ซาฮูล่ะ
ไอฮีโรนิมัส ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกัน
เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวรง
โคเบอร์นีโน
และเราไม่ชอบนักวิทยาศาสตร์ที่ซื่อตรงอย่างนาย
แอนโคกรีโน
งั้นฉันยังเก็บเสื้อเอาไว้ได้ไหม
เออ ไม่ ได้เวลารีบไปกันแล้วทุกคน
ปรึปรึลตปิม
บันทึกข้อมูล
ซาซานิ มึงมีนิพาไปตาน ไอ้ใครบอกว่าไม่ใช่คนไทยนี่ก็เหี้ยเกินอ่ะ
อยู่นั่นไง เธอคิดว่าเขาเห็นเรามาไหม
ไม่ เดี๋ยวเห็นแน่
นี่ คุณตากลมโต
โอ้ยมีแบบใหม่น่าเล่นมั้งปะล่ะไอ้เหี้ยโอ้โห นายอยากโดนเยสตูดใช่ปะล่ะ
โอ๊ยโอ้ได้เธอชนะ ลืมตาดูให้ดีนะ
โอ้ย ตุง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 ตาหูล่ะ
บางครั้งก็ต้องยอมให้มือเราสกปรก
ระบบล่ะ ทุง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 ซาฮูล่ะ
ตัวร้ายวิทยาศาสตร์นะ ถ้าหากฉันยังมีแลบของฉัน ฉันคงสร้างอะไรที่ช่วยได้ เดี๋ยว ฉันไม่ต้องใช้แลบก็ได้
โอ้ ยเกลือ
รอก่อนสาวๆป้าป๋ามาช่วยแล้วจ้า อยู่นี่เอง ชุดเรียนเคมีชุดแรกของฉัน หยดลงไปเพียงแค่หนึ่งหยด
อุ้ยชิดแปดสี่ประเด็นนี่
เย้ ถึงตาของวิทยาศาสตร์ที่แท้จริง
ชิมแปนซีบานี่นี่
บางครั้งเราก็เลี่ยงระเบิดไม่ได้นะ ก็ดูไม่เลว ไปสปันจี้ช่วยลูกสาวฉัน
สาวๆ ปฏิบัติการลำแสงเลเซอร์สามเท่าได้เลยจ้า
ชินแปนซีประเด็นนี่บลาบลา ไอ้พวกขี้เกลือ
ฉันบอกศาสตราจารย์แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ ถ้าหากเขาพบ
ตัวอะไรอะ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่รู้จักอะเออ อุ้ยน่ากลัว กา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 ก จบคลิป